คลิปแรกก็ไอ้หนุ่มเด้อนี่พี่น้อง
เอ้าดับก็ต้อง
เออ คลิปแรกก็ไอ้หนุ่มนะคะ
แม่นบ่
ที่ได้เฮ็ดคลิปน้ำกันกับที่ได้เฮ็ดผู้ใดมากผู้ใดอิหยัง เม่นเข้ามานะครับพี่น้องเฮ็ดอีกแน่เฮ็ดอีกแน่เว้าความหลังความเก่าตั้งแต่สมัยเรียนแน่ว่าซั่น
ปาด
มันหลายโพดพี่น้องหลายโพดสัก
ชน
อ๋อบักฮาต่ำง่าย
ยากมันบ่
โอ้ยเพจสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายสุภูสุคนตอนนี้เป็นเวลา
เที่ยง
เที่ยงคืน
เป็นเวลาขนาดเวลาคนบอก
เอาสิเบารอเรือเนาะ
โอ้
ขณะนี้เป็นเวลา
โหขนคิวเกือบมายั่ง
เที่ยงคืนนะคะพี่น้อง ได้ขึ้นมาคั่วหิวเข่าวคักพี่น้อง ไม่เฮ็ดต้มก๋วยเตี๋ยวเอามามาอีหยังก็
ต้มก๋วยเตี๋ยวอ่อนละ
เออเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ ก็เลยมาพอสอง สองผู้บ่าวพี่น้อง ผู้บ่าวผู้ผู้บ่าวเตี้ยกับผู้บ่าวใหญ่
กูได้เตี๋ย
นะคะพี่น้อง
พ่อไอ้พ่อพอเลย
ฮะ
บ่พอวะเอาเดือดผู้อยู่ข้าง
เอาเอาเอามันสิเก่งแล้ว อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่เราได้ถ่ายด้วยกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิแพทย์ไปให้เบิง ได้โอกาสถ่ายกับถ่ายเลยเหรอวะหลังจากเราเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วนะคะ การโชว์การอะไรทุกอย่างแล้วไอ้ไส้เพิ่นกะได้ไปเอ่อ สื่อเนื้อสื่อเอ้ยนะคะ พี่น้อง
ซื้อซีนซื้อซีน
อยู่กับพี่หนุ่มอ้าวพี่หนุ่มัแสงทองฟินแลนด์นะคะไอ้ไส้เรียนมานำกันตั้งแต่เราตีกลองเห็นมาดามจูนเต็มมาลำซิ่งค่ะพี่น้อง
สวัสดีคร บสวัสดีครับ อ่า อะ เจ็ด
ยัง
เจ็ดหรือเดา
เด้าค่ะพี่น้อง อยู่คนเป็นรุ่นอ้ายนะคะจูนก็สิเป็นแดนเซอร์นะคะ เอียรวยแน่
อ่าเจรวย
เจรวยนะคะ
ไม่เจรวยไปใส่ละ
เพิ่นกระสู้สุคติล่ะค่ะ
อ๋อ โอเคไปแล้ว เจ้านี่ไม่ย่ำเลย
ไปแล้ว ฮะ
ไม่ย่ำเลย
ขอยบ่ไปขอยเป็นอมตะ
โอเค
ขอยเป็นอมตะ
อันนี้เขาเป็นอย่างเขามาไม่ใช่อย่าง
ตอนนี้ครับว่าอู้
ถ้าพี่น้องเมืองในที่ลา ดูทำหน้าโอ้
ไม่เอาบ่แม่นขี้เดียดได้พี่น้องเพราะว่าจูนบ่กินงัวมาแล้วสักแปดปี
ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไม
เพราะว่าไถ่เขามาไง
อ๋อ
นะคะ
หมูกินว่าป่ะนี่
หมูกิน
โอ้ยกเว้นยกเว้นอ่าสัตว์ใหญ่คือวัวควายไม่กิน
แม่นบ่กินบ่กินได้บ่กิน
อันนี้มันมันเนื้องัวไหมเนื้อเสือไหม
โอ้ยโอ้ยก็สิเสือ
เสือห้องไห้ไหม
อ๋อสิเสือห้องไห้
เออ
เพิ่นเตรียมมาไว้ให้ครูบ่าวของมาดามจูนเอง
เออ
บ่าวผู้ไทย
ทุย ตายแม่ของทาง
เอียง
ใส่กูเหลี่ย
เอาอันนี้คลิปแรกก็ไอ้หนุ่มเด้อนี่พี่น้อง
เอ้าดับก็ต้อง
เออ คลิปแรกก็ไอ้หนุ่มนะคะ
แมนบอ
ที่ได้เฮ็ดคลิปน้ำกันกับที่ได้เฮ็ดผู้ใดมากผู้ใดอิหยัง เม่นเข้ามานะคะพี่น้องเฮ็ดอีกแน่เฮ็ดอีกแน่เบ้าความหลังความเก่าตั้งแต่สมัยเรียนแน่ว่าสั่น
ปาด
มันหลายโพดพี่น้องหลายโพด
ชน
อ๋อบักฮาต่ำง่ายอยู่กับต้อมน้อยร้อยล้านนะคะหมอแคนนะคะ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ครั้งแรกคือกันแต่ทุกเทื่อสิอยู่น้ำกันจ้ะก็อยู่รถสั่งนี่ลุยนะคะ
ครับผม เพิ่นบ้านเมื่อกี้ผมเที่ยวผมเลยเรียกร้องความสนใจสินะ
อืม
จัดเพิ่นจัดเพิ่น
เออ
บอกผู้สาวมาสิเออเขามาสองกล่องนี่บอกว่าได้เขาจะเสีย
กับต้อม
แม่นอยู่
กับกับต้อมนี่ก็มีประวัติหลายนะคะพี่น้อง
นั่น
กับต้อมนี่ก็มีประวัติหลาย
ว่าดีว่าดี
มีทั้งดีทั้งบ่ดีนะคะไฮไลท์มาโหลดเพราะว่าคนบ้านเดียวกันนะคะพี่น้อง
เลือดก็พ่อเด้อเลือดก็พ่อเด้อ
เอาสิบปาดข่อยไปแล้วบัดนี้ เพราะว่าอยู่เป็นคนบ้านเดียวกันนะคะหมู่เดียวกันหมู่ต้อมอยู่หมู่หกเนาะ
โอ
แม่นเอาซิมซิมไปนะเจ๊
้
อุ้ยมัว
ซิมไปนะ
ต้อม
เอาเมาเท้าแล้วกินเสร็จได้ซุปซิมไปเลย
ทอดกับกินนี่น่ะ
เพียเพียเพีย
ห่วยเพียนะคะพี่น้องเพิ่นกำลังอูเพีย บ้านเฮาเอิ้นอูนะคะหมองอื่นเขาจะเอิ้นมาจังไดอ๋อบ่
โอ้กับคือกันเนี่ยนะอุ่นให้มันสุกเชื่อ
อุ่นให้มันสุกแล้วไปเฮ็ดแจวนะคะพี่น้องไปเฮ็ดเป็นน้ำจิ้ม โอ้ย
หอมบ่พี่น้อง หอมห่วย
แต่ก่อนน่ะไก่บ่ได้เลยเด้อ้าย
จูเด็ก จูเด็กจูเด็ก
แม่นบ่
แม่น
เบิดเลยมันจุกันไก่นี่
เพราะว่ามีหมู่มีหยังแบบว่าเขาเจ้ากินจังซี่ข้อยก็ได้นั่งเฝ้าเขาเจ้ากินมื้อนั้นข้อยก็นั่งเฝ้าพวกพวกเจ้ากิน
อืม
บ่ของที่เอามากินเบิดเดียว
กินอีหยัง ห่วย
บูนางสองเอากินเบิดเดียว
อยากกินตอตอมก็บ่ได้กิน
นะ
เออ
ตอนั่นน่ะ
ก็ไปหาที่ล่ะ
เอาคือจังเอามาไว้อยู่สวน
บ้านในแกอันนี้
ก็จังว่ามันหลายอยู่
แกอันทำให้ยายเหมือนซื้อเขาเจ้า
เอาซื้อบ่ นี่แหละครับพี่น้อง
อยู่บ้านสวนมันในแก
บ้านนี้ก็สิได้ขนลงไปข้างล่าง
แม่นแต่เฮ็ดแตะกอนเฮ็ดไปถาเพิ่น
เทไปถาเพิ่นซ้ำ
คือเตรียมเตรียมไปทาบอสนะครับน้องๆทุกคนนะครับที่ของทีมงานนะครับ
แมน แล้วก็เพราะว่าพวกไอ้บ้าวผู้ไทยเพิ่นก็มักจุ
ลงลงลงไปเลยบ่ มันใส่น้ำกัน บนไปเลย เพื่อเขาอยู่
ใช่ใช่คือคือคือเราลวนลวนไม่ให้อ่าเจเอบอสอยู่แล้วทั้งสอง
เบิ่งที่ละพี่น้อง
แม่น
ที่ตะวันนี่เขาเขาซอยเราเราสิกินจูนิดนึงแล้วก็ลวนดีกว่า
ก็ล้วนให้เพิ่น
แล้วดอกกันคือน้องๆก็เฮ็ดกินกันเอา
แบ่งคือมาเลยส่วน
ใช่ใช่
เฮ็ดหน้าก่อนมาแล้วพี่น้องตลกสาวดาวยั่ว ตลกใหม่ ต
พี่ว่าเขาจะเสียบัตรไล่พี่ไปเฮ้ยมาดำ
ตลกใหม่แห่ง
พี่ว่าเขาจะของว่าเพื่อนเฮ็ดอย่างเงี้ย
ตลกใหม่ที่พี่
บ่ได้ขาดได้แล้วจะกินหรอก
บ่ได้ใครอยู่กับนุชซี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วสิไปล้างหน้าก็ล้างหน้า
เดี๋ยวใครก่อน
ยังไง
นุชจี้
แม่นแล้วสิไปล้าง
สาย
จริง
หน้า
นุ
จริงเหรอนี่
นุ
จริงเหรอนี่
บอกคืออะไรเมียเจ้าก็เห็นอยู่ อืมเอาสวยมาไว้
อุ้ยนะคะเหลือพีเอนะคะเดี๋ยวเขาเสร็จไปทายกับพีเออีกนะคะคลิปนี้นะคะ
ป่วยเขาอยู่เสีย
ให้อายเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ให้ต้อมน้อยร้อยล้านเฮ็ดกับข้าวก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องพี่หนุ่มแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ต้อมน้อยร้อยล้านแล้วก็นุชซี่ด้วยนะคะพี่น้อง
ไอ้เจ้าของ ต้มน้อยร้อยล้าน
ขอบคุณค่ะ
อ่า
อืมไปแล้วนะคะพี่น้อง
นี่นี่น้ำน้ำแดงเนี่ยผมมาเพิ่มมาเนี่ย
ใครเนี่ยอ่ะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้อย่างอย่างนะคือ
นี่แหละ
สวัสดีค่
ซื้อ
นี่แหละวันนะ
ะ
อย่างก่อน
นะ
หลายวันนะ
ฮะ
หลายวันนะ
อีหลานอีหลาบ้านนะบอลเบ่านอนหน้าเด้นี่
กีฬาบ้านแน อันนี้ก็เป็นรุ่นน้องรุ่นน้องที่เรียนโรงเรียนเรื่องมาน้ำกัน
เออ
นะคะเพิ่นสีอยู่สีเหลือง
เออ
อ้าวอีหลีเนาะ
เอาสิใหญ่มามันครบซะผุนมาอีกแล้วผุน
เอา
ข่อยอยู่สีฟ้าเด้อ
มามันครบซะผุน
ข่อยอยู่สีน้ำเงิน
ครบแล้วอ่ะ
เธอบอกเคยเรียนโรงเรียนเรื่อง
อ้าวเราอยู่สีเหลืองข่อยสีน้ำเงินไม่เห็นบ่เสียวะนี่กีฬาสี
งานค่ะครบอีกแล้วค่ะ
เอาเ
นี่นี่
เอา
บิ้งเจ้าล่ะ
เอิ้น พุ่นทางพุ่นเลย
สีสีเหลืองเนี่ย
เอานี่
สาวจอยพุ่น
อันนี้
สวัสดีคะ
สาวจอยนะค่ะ นี่แหละครับพี่น้องเด็กๆดื่นๆมากกับเขาคั่วหาแนวอยากแนวกินปันบ๊อบปอบนะคะพี่น้อง
เตรียมเตรียมแนวกินให้ทีมง่ายอีกแล้วค่ะ
เออเตรียมแนวกินนะคะพากันเตรียม พากันไปใส่มากมังหัน
อันที่ฟังทั้งหมดจ้ะ
อยู่ฟังทางคุณค่ะ
อืม
ฝากไว้นำในเด้อค่
นี่แหละครับพี่น้อง
ฝากในเด้
ะ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องนี่แหละทีมงานพวกเฮาอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ
อจ้า
พี่น้องเออมีอย่างกระซอยซอยกันเฮ็ดซอยกันอยากซอยกันหาซอยกันกิน
กินยังอ่ะ
แต่สิบ่ใส่ผัวใส่เมียรวมกันนะคะ
โมแมนดอกเห็นเซี่ยวอยู่
แซวไผ่
เซี่ยวผัวเพิ่นน่ะ
พี่นมพี่นมมาอัน
ต้อมมาแกง
อันนี้ให้นู้นอันนี้
อะไรครับ
นะคะ
มือกล้องกับมันเบิดเลย
พูดแล้ว
เนี่ยนะ
มาทางไทย
อิหยังก็
ยามทำไมกัน
มือกล้องกับห้องเบิดแล้ว
โอ้ยบอกไป เธอก็บอกไปเนาะ
เป็นหนูให้กับเขา
นักดนตรีมันนั่น
นักดนตรีบอบอบอ
เสกซึกเบิดล่ะ
เดี๋ยวมันรู้จะ
เป็นบ้า
ข้าพเจ้า
มามา
ข้าพเจ้า
ห้ามตัดออก
ดูดิวะ
ไม่ตัดข้าพเจ้า
แต่คอยดู
อืมข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
อืม แท็กต้อมน้อยร้อยล้านนะนะจ๊ะหนุ่มแสงทองฟินแลนด์แท็กทุกคนเลยจ้ะ อืมมาจุดนี้แล้วมอมี่อยากจะเสีย บอกไปเลยต้อมบอกไปเลย ขอกงวดท่านกับบอกที่ล่ะ โอ้ย
เฮ้ยคือติเก่งแท้จ้ะ
ห้างงัวข่อย
เออห้างว่าข่อย
ตะกี้ตะกี้อะไรก็จะขันหน้าข่อยเนาะ
เออ
ห้างงัวข่อยมันเอาไปเจิมพูดดี ข่อยไหวมันเอาไปเจิม โอ้งัวข่อยไม่กินวันเนี่ย
โอ้กสิบอกโอ้ยจนมันใหญ่สุมือนี่ล่ะฉันไปเห็นเห็นมันใหญ่
ข้าว มันข้าว
เป็นบ้า
เอาไปหอมอันลูกหลง
มากแกงมากต้มมากเมามากว่าสิได้ไปกับบ่ได้ไปมิตรผู้นั้นผู้นี้มานะคะพี่น้องไปแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวให้เพื่อนเตรียมกับข่าวกับน้ำแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับทุกๆคนด้วย
อันไป
รักทีมงานแสงทองฟินแลนด์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่ได้เลย
รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะจ๊ะไปแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์ good night ค่ะ
แก้วแก้วเขาเห็นยังไงเขาก็เห็นดี
นี่ครับ